เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันพุธที่ 21 ตุลาคม 2563 มีพิธีลงนามความร่วมมือหรือ MOU ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัติ ณ อาคาร 4 ชั้น 2 ห้องประชุม 72 พรรษา โดยมีผู้ลงนามข้อตกลง ประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัยรัตน์ ปานี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รองศาสตราจารย์ ดร.ธินพันธ์ เนตรแพร คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นายอภิรักษ์ อุ่นใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบ และนายเทวิน ศรีวารี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษา มีนักเรียนซึ่งเป็นนักกีฬาเข้าร่วมพิธีประมาณ 100 คน ผู้ฝึกสอน 12 คน นักศึกษาฝึกสอน 7 คน และครูอาจารย์ 10 คน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มีสาขาวิทยาศาสตร์และการกีฬา ซึ่งสามารถส่งเสริมด้านสมรรถภาพและสุขภาพ โดยนักเรียนจะได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านวิชาการและกีฬาไปพร้อมๆกัน โดยนักเรียนที่รับทุนสามารถรับทุนการศึกษาจนเรียนจบระดับปริญญาตรีได้เลย นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ได้อนุมัติงบประมาณในการสร้างหอพักนักกีฬาอีกด้วย จึงนับเป็นเรื่องดีที่สถาบันระดับอุดมศึกษาได้มีส่วนร่วมพัฒนานักเรียนนักกีฬาในท้องถิ่นซึ่งอาจต่อยอดจนถึงระดับประเทศต่อไป
นครสวรรค์ คณาจารย์จากโรงเรียนจิรประวัติให้โรงเรียนไปเป็นอาชีพนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพยายามที่จะผมเชื่อว่าการกีฬาเนี่ยถ้ามันมีมาตรฐานแล้วก็แข่งขันได้เนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ เป็นเพื่อนกันนะครับตั้งแต่โรงเรียนนครสวรรค์นะครับเขาเรียกว่าหมวดอะไรนะหัวหน้าสาขาวิชานะ หัวหน้าอะไรนะ หัวหน้ากลุ่มสาระผมก็โบราณแล้วเขาเรียกหมวดสมัยก่อนกีฬาสู่อาชีพของสองสถาบันนี้ประสบ ความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบพระคุณ
อยากมีความเป็นเลิศทางด้านกีฬาซึ่งจริงๆเราหลักสูตรเรามีทั้งหมด5หลักสูตรครับซึ่งหลักสูตรกีฬาเนี่ยก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่ด้านวิชาการทางด้านกีฬาซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับในเรื่องความเป็น